Hej Emma.
Hej.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เว้านำติละลูก ชัดๆลูก สวัสดีค่ะ สวยๆ En gang til. โอ้ยเก่งลูก Hej เฮนริก
Hej mor.
สวัสดีครับ
ครับ mor.
Hej เอ็ดเวิร์ด Hej เอ็ดเวิร์ด สวัสดีครับ
Jeg tager den op på min pande.
Hej อเล็ก สวัสดีครับ
Jeg tager den op på min pande.
สวัสดีครับ เร็วๆลูกอีก เช้า
På min mund. Jeg gør det.
เอาเว้าพร้อมกันติล่ะ อ่ะ one two three สวัสดีครับ
Se,
ครับ
se,
โอ้ยบ่เก่งคือน้องเลย
ครับ
Hvad skal vi lave i dag, Emma?
Vi skal på politiholdet.
Ja, så kom, kom, så vidt jeg. Hvad laver far? มื้อนี้เอ็มมาจะพาไปขายขวดค่ะ เราจะเอาขวดไปขายวันนี้ได้ขวดสองกระสอบ
Eddie! Giv mig posen.
Hvem vil med?
Nej, nej.
เอ็ดเวิร์ดเม่หรอมะ ไม่อเล็กไม่ไปด้วยไปเอ็ดเวิร์ด Vil du med เฮนริก
Ja.
แย่ประสานน้องก็สิไปนำ
Med hvorhen?
อืม
Med hvorhen?
Hvad skal vi hen? Netto eller Superbrugsen?
Øhm, den butik, den butik, der er dernede.
Ja, det er Netto eller nej, ikke, ikke i lille Martusen, så det. Vi kører til Superbrugsen eller i Netto?
Men super.
Netto.
Den, den, den der, ja.
Den der, โอ้ย อยากสิเว้าก็เว้าบ่เป็นแม่เอ้ย เอามื้อนี้สิพาลูกไปขายขวด
Den der dernede.
ไปขายขวดไปซื้อไอติม
Sig.
สวัสดีครับ เราติดตามตอนต่อไปได้จ้ะพี่น้องเด้อ
Er de
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะน้อยดูท่าเดินว่า จะเว้มากันเอาขวดมาขายเพื่อไปซื้อไอติมลูกป่ะ อย่าเยอะไปแน่นแกะให้น้องถือน้ำนะลูกเอาแม่ล็อกรถก่อน มาขายขวดนะพี่น้องเครื่องขายขวดก็เป็นแบบนี้แหละอยู่ข้างใน กิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้ลูก
Eddie Hunt.
จ้าไอ้คลา
Jeg skal ikke med.
Ja, du må kan come in så det ui ui for det koldt. Bare come in.
Nej, jeg vil bare her.
Nå. ไม่อยากเข้ามานำ Ja, du bare lige her come her så det og vent for mor her. Prøv at se Emma. Come in og vent for mor her.
Nej.
อ๋อแม่บอกว่ามันหนาวนี่แหละพี่น้องเครื่องขายขวดก็เป็นแบบนี้ละจ้าขอเวลาขายขวดกันนะเอาดูครับเอามาลุกมาเฮียดูตัวเฮียเอาดูครับเอาทานอันนี้ Ja, af igen.
Nej.
Ja, det,
Din tur.
de går højt, skat.
Mm.
นั่นว่าเอาเป่าแย่โพดเอาทีละอันลูกเอาเร็วๆดึกจีเอาซอยลูกขายขวดกันเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งข้างในเขาสิไปซื้อหยังแน่มื้อนี่จ้าขายขวดได้สามได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบห้าคนบ่บ่มา
Hvad siger der?
บ่มาเฮดูซี่น้ำบ่ได้ว่าเด้ว่าดิว่าน้ำบ่ได้ว่าน้ำบ่ได้นี่นะอินว่าดิ เด้
Tre, fem.
อินไทยเฟมบ่มีเนี่ย
Det ved jeg
บ่ไปด้วยเด้
ikke.
หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเราไปข้างในลูกไปพาลูกไปซื้อคือหยังเขาเสียวหยังกัน
Nej, der er
นายบาเว้นเว้นพอมัวเฮียไม่เอารถเข็นก่อนลูก
Mor.
ยายยแม่เอารถเข็นก่อน
Kom kom. Må jeg være den her?
นายรีบตัว เอาขั้นหน่อยๆลูกแม่มาเอาขั้นใหญ่
Okay, så tager vi lige. Jeg kommer til dig, mor.
เล่นได้ดีก็นอกค่ะครับ
Jeg kan ikke komme op. Nej, mor, det står her.
Ja, med de pas på, du. De pas på. Ikke, ikke med den der forkert. Ikke med den der. Ikke med den der. Så vil du sidde så.
Det kan sige.
Du skal sidde her lige, okay?
Ja, du skal sige.
Du må ikke stå op.
Henrik, du må ikke stå. Du må kun sige.
Ja, okay. Er du?
Det vil mig.
น่ะโอเคบ่นั่ง
Det vil han mig.
ละ
Mamma.
อ่ะไปไปลูกไปไปมาเบิ่งบรรยากาศข้างในเป็นสีวุ่นวายจักหน่อย นายโมหายอีกเมียเพลงแกแม่บ่มีเงินเหรียญอีกแล้วนายโมหายอิงเพลงพออินเฮียดูมาอีกโลนนั่นปะมีบาข้ามอินครับก็บา
Jeg vil mig gerne have
Ja, hånd med Edvard. Godt. เงินร้อยสามสิบห้าบาทเอาอย่างน้อ
Nej.
เอาเขาอยู่พาสโปแน่น
Det er mig, der
ดีโดนัทอะเด้วิหาโดนัทแล้วนะ
Ja. Ja. Hvad der er donut?
Du må leve, så du må leve. เอาเอาโดนัทให้ลูกกูเด้อพี่น้องเด้อได้โดนัทแล้วครับพี่น้อง
Nej, det, nej, det, nej, det er ikke konflikt.
โดนัทหนึ่งถาด
Nej. Hvad er det der for noget der?
อืมอหย่างลูกวะนุตอนนี้รู้ฮะ
Nej.
Vi har det til din første dag, eller hvad?
Ja.
Ja, okay, må købe til dig til din første dag.
Mor.
Ja, hvad med dig?
Mor.
Oh.
Wow. Mor. Nej, ikke.
Nej.
Ikke her, der.
Der, Emma, vil du have den?
Mor.
Mor.
Den der.
Okay, må købe til dig til din første dag, så du.
Mor.
Nej, ikke har den med, Henrik.
Mor.
Nej.
Er det makeup? Mor.
Ja. Hvad med dig, Edward?
Nej, ikke til min fødselsdag.
Mm.
Det er ikke mig.
Du kigger til den anden der. Kom. Ja? Ja. Nej, du må ikke have den med, skat.
Jo, det vil man gøre.
Nej, så jeg må købe den næste gang, ikke i det.
Nej, til at Henrik, mor, mor, må Henrik gerne få den til hans fødselsdag.
Ja, det må han godt, men ikke i det. Ja.
Ja, det, det kan være, der ikke er mere til hans fødselsdag.
Du kigger på it, kom. Ja, kom.
Men det, mor, det kan være, der ikke er mere, hvis, hvis der
Ja. Så siger vi har et her.
ikke her, her.
Eller her.
Nej, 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 her, her.
Eller anden et. For sige et der.
Jeg må have den der.
Vi har den der.
Mamma, kan have det herovre.
Edward, vi har den der. Okay. Og hold den, skat.
Jeg vil have den derovre.
Nej, det smager godt.
Jo, det gør.
<laughs> แม่ว่ามันบ่แซ่บเบิ่งหน้านาง
Den derovre.
นั่นน่ะ
Nej.
นั่นน่ะ
Ja.
โอ้ยร้อยสามสิบห้าบาทเบิดคัก
Mor, nej, ikke vil have den.
ๆแน่
Jeg er regnbueis i den her. Det er til far. Jeg kan den der herovre.
จ้ะ
Mor, jeg kan ikke putte den et sted.
วันนู้
Det er ligesom mamma har mig.
Ja, vi har nok med Emma.
Det var mig.
Okay? Ja, du spiser med Emma, hvad siger der? Vi har ti sukker her.
Ti.
Ja.
Wow. Min har kun
Ja.
seks. Jeg
Okay, er I klar? Vi går ud og betaler.
Nej.
Hvad nu der?
Nej. Cola. Mor, lille cola.
Lille cola.
Ja. Og mig. Lille. Ja.
Ja, okay, vi holder en pack. Okay.
Jeg kan lille sodavand. Ja.
En pack.
Nej. Sodavand. Han har ikke den her.
Det er en pack med cola.
De smager godt.
Du har en her.
Cola. Cola. Jeg kan den der sodavand.
Mm.
Okay, mor.
Så vi har to pack eller hvad? En pack der, en pack der.
Jamen.
Okay.
Uh.
Men mor, der kan ikke være el.
Øjeblik, øjeblik. Øjeblik, Henrik bærer den. Du må tage den der væk, så du har den ind.
Øh.
โอเคก่อน วุ่นวายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
Mor, jeg kan ikke få den.
Ja, du pas på den. โอเค Så vi kommer ud og betaler.
Ja, han er ikke betalt.
Ja ป่ะ จ่ายเงินแล้วก็กลับบ้านจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งผู้ใดผู้ลังคนได้สองกล่องไอศกรีม
Det er der ikke.
นั่นไว้นั่นไว้ พี่โกนั่นไว้เอาไปเทเลย
Bam.
ข้ามแม่มา
Emma.
อืมไปไปบ้านคุณมากู
Emma, vi mødes
ย่าย่า
den her vej.
ไปพอกันญี่ปุ่นลูก ไป
Mor, den her vej.
นายได้ได้ไป
Emma. Den her, den her vej så.
ตามเสียบห่างแตก
Emma, Emma, hen.
เดี๋ยวมาแล้ว ห้องหาใหญ่
Du på det.
เอาเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะจ่ายเงินกัน
Hvilken vej?
น้องจ่ายเงินแล้วแล้ว ถือของไปติดไม้ติดมือ ขายขวดได้ร้อยสามสิบห้าคน ซื้อขนมเหมือนสองร้อยคุ้มมาเนี่ย Er du meget glad, skat?
Jeg vil bare ham den der bil.
Ja, holder du bare. Mm.
Ja.
Pas på, Alex. โอ้ Alex ว่าฉันเอ็ดเวิร์ด Pas på. จะโดนัทอีกฟ้าละเน่นดูฮอนละเดินกอด โอ้ยสองใหม่สอง มือลูกข่อย
Jeg vil gerne holde den der bil.
Ja, ja, øjeblik må åbne bilen, skat.
Øh. Hvem er den?
Jeg kan
Prop din finger herind.
อือเอา
Øh.
แม่คือเปิดรถมาได้ Sådan. เอา
Øh.
เอา รถแม่ก็หกหกแน่
Los, los. Mor.
Ja. Øjeblik, skat, øjeblik.
Hvordan?
รถแม่ก็
Ja.
หกหก ว่างได้บ่ล่ะ อืมไป
Her steht.
Ja. Vi får når vi hjem, skat, okay? Er du klar?
Det var mig.
โอ้ยพ่อกู <laughs> เอาฉันเอา
Det var mig.
Jeg må tage den der tilbage i bare til de bilen og vende, okay?
Jeg kan godt trille væk.
อืม ให้ละลูกข่อย วายบังลาเจียวหยังพอ แมวโคล่านาย นางเพนแม่มัว แมวโคล่าอะไรโซดาเวน
Sodavand.
โซดาเวน
Jeg skal mig. Jeg har den. Nej, nej. Jeg
มึง
den der.
ฮะเด่นเนี่ยวีโอเพนนอวีเกมมันนั่นนั่นรถแม่
Sodavand. Mor, sodavand.
รถแม่จะไหลแล้ว
Sodavand.
โซดาเวนอะไรโคล่า
Sodavand.
แม่จะศูนย์อยู่จังหน่อยเนี่ย
Sodavand. Der var cola. Cola.
เบิ่งเบิ่งสิล่ะพี่น้องเอ้ย
Cola.
ขายขวดมาซื้อขวดคือเก่าเนี่ยล่ะ พูดน่ะ คักหลาย เอาขอเวลาขับรถกลับบ้านกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง โดนัทหนึ่งถาด
Den er helt hjemme.
น้ำอัดลมสิบสองขวด
Hvad? Er den helt hjemme? Ja. Du skal holde din sugerør.
Ja.
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อมาเร็วดูฟ้า
Ja. Så er det i munden. Jeg sætter med mig.
ดูไม้ใกล้มา
Hvad?
แซ่บบ่โดนัทน่ะ Kan du godt lide donut?
Jeg var
Hmm? Hvad?
mor spørger, om du er glad ved selv ved mig, eller hvad?
Ja.
Er du det?
Ja. ฝากกดไลค์ กดแชร์ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ
Giv mig en pink donut. Giv mig en pink donut.
พูดน่ะนี่โดนัทแกนพูดน่ะ pink donut ว่าสันว่าเอากินลูกกิน
Det
bye bye เขาจะม้อยม้อยมา
Nej, nej.
โอ้ยม้อยม้อยมาสันภาษาเนี่ย bye bye ค่ะ
Bye bye.
bye bye
Bye bye.